ช่วง Yamaha Racing DNA สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha เปิดฉากโครงการซีซั่น 2025 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการแข่งขัน Yamaha R3 bLUcRU Asia Pacific 2025 โปรเจกต์ระดับโลกที่บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ได้รับความไว้วางใจจากยามาฮ่ามอเตอร์ประเทศญี่ปุ่น ให้ทำหน้าที่เจ้าภาพนำหลักสูตรจาก Yamaha R3 bLUcRU FIM World Cup มาวางรากฐานนักบิดในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน ช่วง Yamaha Racing DNA จะนำคุณผู้ชมมารู้จักกับโปรเจกต์ธงนำรายการนี้ให้มากขึ้น โดยมีทีมบอส Yamaha Thailand Racing Team คุณป๊อปวีรพงษ์ธนากิจจานนท์จะมาเป็นผู้ให้คำตอบ
คือ bLUcRU จริงๆเนี่ยถ้าแปลแล้วสำหรับคนยามาฮ่าเราจะเรียกว่าลูกทีมสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็ในความหมายที่อย่างจริงจังคือ roadmap ในการสร้างเด็กจากรากฐานจนไปสู่ระดับโลกครับผมสำหรับจุดเด่นคือนอกจากเราจะพัฒนาในเรื่องของฝีมือและการแข่งขันแล้วเนี่ยเรายังเน้นในเรื่องของความรู้ Man and Machine ก็คือเรื่องของ Data Engineer นะครับ การดึง Data ในลักษณะของทางอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ รวมถึงเรื่อง mentality แล้วก็ mindset ที่นอกจากจะขี่เก่งแล้วจะต้องเป็นมืออาชีพที่ต่อยอดตัวเองให้แข็งแรงยั่งยืนครับผมคือสำหรับรถ R3 จะเป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับเด็กวัยนี้นะครับแล้วก็เมื่อขี่ด้วยรถที่มีศักยภาพขนาด 300 ซีซีเนี่ยเมื่อเติบโตขึ้นไปในระดับยุโรปเนี่ยสามารถต่อยอดแล้วไม่ต้องปรับตัวสามารถไปแข่งต่อได้เลยครับผมสำหรับปีนี้อายุน้อยสุดคือ 13 ปีนะครับอายุมากที่สุด 19 ปีนะครับรวมทั้งหมด 22 คนจาก 7 ประเทศ แชมป์รายการนี้ก็จะได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมแข่ง R3 bLUcRU World Cup นะครับเป็นเวลา 2 ปีที่ยุโรปครับผม
ทั้งหมดคือ Yamaha R3 bLUcRU Asia Pacific อีกหนึ่งเส้นทางที่จะสร้างนักบิดเยาวชนจากเอเชีย ไปสู่ track ระดับโลก ที่ได้เปิดฉากสนามแรกกันไปแล้ว เมื่อวันที่ 21-23 มีนาคมที่ผ่านมา ก่อนที่สนามที่ 2 จะขยับไปที่สปอร์ตแลนด์ซูโก้ประเทศญี่ปุ่น ในช่วงวันที่ 27-28 มิถุนายนนี้ และจะแข่งขันรวมทั้งสิ้น 6 สนาม ซึ่งจะกลับมาปิดฉากที่ประเทศไทยอีกครั้ง ในช่วงปลายปี 21-23 พฤศจิกายน ร่วมติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Yamaha bLUcRU Asia Pacific